นี่ท่าหนึ่งนี่มือไม่กลางได้ไหมยืนธรรมดาไม่ได้นะครับยืนธรรมดาจะไม่เหมาะคู่ควรกับเสตบอต์อนี้นี่ท่าหนึ่งแล้วก็เร่งเร่งที่เท้าหมุนที่เท้านี่ไม่ต้องอาขาลงเลยเนี่ยไม่เอาลงอ่ะไปเฉยๆเลยครับไม่ต้องถ่ายครับเห็นไหมครับ ไต้องใช้เ้ยทิพย์ต้องเลยเหรอของไรพีตาไม่มีเหงื่อไม่มีเหงื่ออ๋อให้ใช้ได้นี่โอ้โ,โ,โหมันเจ,จ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมแถมยังเท่อ,อีกด้วยแต่นี่แค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับมาต,ต,ต,ต่อต่อท่าสองท่าสองนั่งแหละท่าสองเลยคุณอินโนเวชั่นแมนท่าอะไรครับอันนี้เป็นท่าเด็กๆฮะท่าเด็กๆท่านั่งปั๊บปั๊บปั๊บแล้วจะเล่นยังไงอะคุณแบบนี้ครับดูสิครับอาจารย์ ไม่เท่เลยอ่าเพกได้อีกอ่าสอง้าสองฮะท่าที่3เป็นท่าวัยรุ่นท่าวัยรุ่นท่าวัยรุ่นนอนเล่นครับแพนกิ้งดูครับภาแพนกิ้งไปแล้วครับเรียบร้อยอินโนเวชั่นแมนไปได้จริงๆถ้าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าถ้า Innovation Man จริงๆครับผมดีครับดีครับสุดยอดครับเบ๊คๆบ๊บ๊ โอ้โห,โหท่าที่สามนี่เอาใจผมเลยครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคนแพงกิ้งเล่นสเก็ตบ,บอร์ดแต่ตอนนี้ผมชักสงสัยเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าเจ้านี่มันถอยหลังได้หรือเปล่านะถอยหลังยังไงครับถอยหลังไม่มี<ะ>มีตวัดกลับมีมีถอยหลังนี่ไม่ตวัดกลับอะยัยงไงยังไงตวัดกลับฟลิปปะ <c oughs> ฟลิปปะโอ้โหถามจริงโอ้โหไม่ไงเราสุดยอด